ไปที่สายต่อไปนะครับจากนครปฐมครับคุณหมอคุณรัชนีนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปีอยากจะปรึกษาเรื่องยาละลายไขมันนะครับสวัสดีครับคุณรัชนี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ คุณหมอและสวัสดีคุณผู้ชายอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครับครับอ่าเป็น
ครับ
คืออยากเรียนถามคุณหมอว่า
ไง
ทานยาละลายไขมันเนี่ยนะคะ มาสิบห้าปีแล้วอันตรายไหมคะ
โอ้เดี๋ยวต้องถามว่าเขาให้ยาอะไรเนี่ย
ยาเนี่ยคือดิฉันเนี่ยมันจบป สี่ นะคะ มันอ่านไม่ออกมันมีตัว C อยู่ข้างหน้าตัว C ตัว H เนี่ยค่ะ
ซี เอช
ละลายอ่า อ่า
มันไม่ใช่ละลายยาละลายไขมันเป็นยารักษาโรคไขมันสูงในเส้นเลือดไขมันคุณสูงเท่าไหร่หมอบอกหรือเปล่า
อ๋อ เขาไม่เคยบอกหรอกเขาเขาตอนหกสิบนะคะตอนนี้มันเจ็ดสิบห้าคือไปตรวจร่างกายประจำปีเขาบอกดิฉันว่าพบน้ำตาลร้อยสิบคุณน่ะเป็นว่าที่เบาหวานแล้วนะ
เออ ไขมันสูง อ่า
เขาก็จ่ายยาคุมมาให้เนี่ยค่ะ
อ่าแล้วยังไง มันไม่ใช่เบาหวานยาคอยไขมันเนี่ย
เออเออค่ะค่ะค่ะ
เอ่อไขมันคุณคงคงจะสูง แล้วก็คงแล้วคุณไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนเนี่ย
อ๋อ ลามาค่ะ
เออไว้ใจได้เขาให้เรากินเรากินไปเถอะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะถ้าไม่มีอันตรายคือได้ยินอย่างนี้ค่ะ
ไม่มี
ได้ยินว่ามีเนี่ยช่องนี้แหละนะฮะ เอ็น บี ที แต่จำไม่ได้แล้วว่าใครพูดเขาบอกว่ายาละลายไขมันนะคุณกินไปเถอะมันไม่ละลายไขมันอย่างเดียวมันละลายกล้ามเนื้อคุณด้วยแล้วประเดี๋ยวคุณก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เป็นไปได้ยังไง
โอ้โห เวรกรรม
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ไขไขไขมันเนี่ยนะมันอยู่ในเส้นเลือดนะ
เออค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะยาบางอย่างก็จะทำให้
ค่ะ
ลดจากเส้นเลือดเอาไปอยู่เก็บไว้ที่กล้ามเนื้อและที่ตับนะ
อ๋อตัว
เอ่อแล้วก็มันก็จะทำให้ปวดกล้ามเนื้อฮะเป็นตะคริวบ้างเป็นผลข้างเคียงแต่ไม่ได้ละลายกล้ามเนื้อนะเอา
อืม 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 อ๋อค่ะขอบคุณ
อย่าไปเข้าใจผิดนะ
ค่ะค่ะ
อืม
ก็แต่ว่า
แล้วไอ้
เออยังไงอ่ะ
แล้วไอ้ไอ้แอสไพรินเนี่ยกินมากๆอันตรายไหมคะ
ไม่อันตรายอ่ะถ้ามันไม่กัดกระเพาะนะ
อ๋อ เนี่ยเนี่ยมีคนบอกว่ากินแล้วเดี๋ยวกระเพาะเป็นแผลก็เลยถามคุณหมอ
อ่าก็เป็นดิเป็นดิเป็นถ้าถ้าบางคนเป็นโรคกระเพาะก็จะเป็น แล้วคุณจะไปซื้อมากินทำไมล่ะถ้าคุณไม่เป็น
อ๋อ ไม่ซื้ออ่ะคุณหมอจ่าย
อ๋อจ่ายเหรอแสดงว่าเนี่ยผมจะบอกให้แสดงว่าคุณเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเส้นเลือดแข็งตัว
ค่ะ
ตัวราจะมีมีความเสื่อมที่จะเป็นโรคหัวใจหรือเส้นเลือดสมองตีบตันน่ะเขาถึงจ่ายให้คุณมาเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ เส้นเลือดสมองเนี่ยเคยเป็นครั้งหนึ่งเขาบอกว่าอุดเท่าเม็ดถั่วเขียว
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ก็เคยเป็น อ่าอ่าค่ะค่ะค่ะ
อ่ากินแอสไพรินนี่ปลอดภัยที่สุดถ้าไม่เป็นโรคกระเพาะนะ
ค่ะค่ะ อ่าค่ะค่ะนี่แหละ
แล้วถ้ากินแล้วปวดท้อง
เอาไม่เป็นค่ะ
แล้วก็มีอาการอ่าเนี่ยหมอเขาก็จะยายาโรคกระเพาะมาด้วย
อ่า อ๋อ
เอาคุณกินกินกล้วยน้ำว้าแล้วกันมันจะได้สมานแผล
โอ้ ยคุณหมอดูคุณหมอทุกอาทิตย์แล้วกล้วยน้ำว้ามีประจำบ้านยังนั่งหัวเราะอยู่เลยคุณหมอบอกให้กินสี่ห้าลูกบอกโอ้โหกินทุกวันเลยค่ะ
อ่า ดีมากแล้วคุณจะได้อยู่อยู่เป็นเพื่อนผมนานๆหน่อย
กินมาแล้ว ค่ะกินคุณหมอนะคะกินมาตั้งแต่พูดง่ายๆอ่ะตั้งแต่อายุยี่สิบอ่ะกินเพราะความจนอย่างเงี้ยนะคะกินมาตลอด
อ๋อดีเลยดีเลยเนี่ยความจนทำให้อายุยืนนี่แหละกินกล้วยน้ำว้านี่แหละ
อุ้ยกล้วยน้ำว้า ค่ะค่ะ อ๋อแสดงว่ายาสองชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายนะคะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น้
โอ ยฟังแล้วกลัว
มันก็มีผลเสียบ้างแต่มันเทียบกับประโยชน์มันมหาศาลเลย
อ่าค่ะเพราะกลัวไง
เอ๊ะนี่คุณก็กินนี่เนี่ยคุณก็กินเหมือนกับผมกินนะเนี่ย
อ่า
<laughs> ผมกินแอสไพรินเด็ดวันละเม็ดเพราะว่าผมใส่ใส่ไอ้
โอ
ผมเป็นโรคหัวใจอยู่เนี่ยใส่สเตนต์อยู่เนี่ยแล้วไขมันก็สูง
้ ค่ะค่ะ แล้วไอยาละลายเนี่ยนะคะที่คุณหมอว่าเมื่อกี้เนี่ยยาละลายนี่มันเป็นยาอะไรคะที่ว่าไม่ใช่ละลาย
อ่า โอ้โหมันมีเยอะแยะมันมีพวกเอ้่อวาสเตตินมีมีหลายอย่างคุณอย่าไปสนใจเลยหมอเขาให้มาลาหมอรามาเขาเก่งอยู่แล้วก็เชื่อใจเขาเถอะนะ
โอ โอ้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะอ่าอย่างนั้น
นะคุณอย่าไปคิดอะไรมากอย่าคิดมาก
สบายใจแล้วสบายใจแล้วขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
อ่า โอเค แล้ววันหลังไม่ต้องมารอถามหมอวันเทพคุณก็ไปถามหมอรามาดิ
<laughs> ก็อยากจะฟังมั่งอ่ะก็อยากจะฟังคุณหมอมั่ง
ไปคุยกับเขาหน่อย อ๋อ เอา
<laughs>
อืม
โอเคเอาดีดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ได้ครับ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับคุณรัชนี
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสอง
ครับ